ครอบครัวที่ต้องการบ้านอยู่ในเมือง แนะนำที่นี่เลยครับ The Rev Sukhumvit 101 ทาวน์โฮม 3 ชั้นครึ่ง ที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวเมืองโดยเฉพาะ อยู่ซอยปุณณวิถี 19 ใกล้ BTS เพียงแค่ 750 เมตร บ้านมีหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดที่ดิน 17 ตารางวา ไปจนถึง 29 ตารางวา ภายในตัวบ้านนะครับ แต่ละหลังนะครับ จะออกแบบมาแบบ double volume นะครับ เพดานสูงถึง 6 เมตร ได้ความโปร่งโล่งสบายนะครับ ลองมาดูบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีห้องน้ำนะโหใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะเป็นชั้นลอย สามารถออกแบบตกแต่งเป็นห้องนั่งเล่นได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Family Room ก็ได้นะครับ มานั่งเล่นกับลูกๆตรงนี้ได้นะครับ ได้ 2 จุดเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นบันไดขึ้นไปที่ชั้น 2 นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ Master Bedroom สามารถจัดเตียง King Size Bed 6 ฟุตได้เลยนะครับ จัดให้ดูแบบนี้นะครับผม มาในส่วนของห้องน้ำนะครับ ใหญ่มากๆนะครับ มีอ่างล้างหน้า His and Her แล้วก็มีอ่างจากุซี่ให้ด้วยนะครับผม มาขึ้นมาที่ชั้น 3 นะครับผม ก็สามารถจัดเป็นห้องนอนนะครับ ให้กับคุณลูกๆได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นในส่วนของนะครับ จัดให้ดูเป็นห้องสันทนาการนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับสำหรับห้องนอนของลูกๆของเรานะครับ จัดให้ดูแบบนี้นะครับ โครงการที่นี่มีแค่ 36 ยูนิต เงียบ สงบ เป็นส่วนตัว เหมาะสุดๆสำหรับครอบครัวที่อยากอยู่ในเมือง แต่ไม่อยากวุ่นวาย ยูนิตที่นี่นะครับ สายไฟฟ้าลงดินด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลย อยากให้ครอบครัวมีบ้านดีๆในสุขุมวิทแวะมาดูที่ The Rev ได้เลยนะครับ